สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเปิดเซิร์ฟ FiveM และเช่าเครื่องเซิร์ฟเวอร์นะครับ ตั้งแต่เริ่มต้น setup เซิร์ฟเวอร์เลย โอเคครับ ส่วนเว็บไซต์ที่ผมจะแนะนำในวันนี้นะครับ เป็นของ xver.cloud นะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใน description นะครับ ลูกค้าใหม่จะได้รับโค้ดส่วนลด 150 บาทนะครับ โอเคครับ นี่จะเป็นหน้าตา dashboard ของ Xver นะครับ โดย Xver ให้บริการทั้ง Cloud Server และ Dedicated Server นะครับ อันนี้จะเป็นการเติมเงินเข้าเว็บไซต์นะครับ เติมเครดิต สามารถเติมได้ทั้งพร้อมเพย์ True Money Wallet Internet Banking หรือตัดบัตร credit card ก็ได้นะครับ ตัวนี้เป็นคูปองนะครับ รหัสคูปองที่จะได้รับโค้ดส่วนลด 150 บาท โอเคครับสำหรับเปิดเซิร์ฟ FiveM นะครับ ผมจะแนะนำเป็น ถ้าอยากให้คนเล่นได้เยอะเลยแนะนำเป็น Dedicated Server นะครับ ก็จะเป็นตัวนี้เลย เดือนละ 6,000 บาทโดยประมาณนะครับ แต่สามารถเช่าคลาวด์ก็ได้นะครับสำหรับเซิร์ฟที่ผู้เล่นไม่เยอะหรือต้องการจะสมัครสร้างเป็นเซิร์ฟ test เฉยๆนะครับ ตรงนี้นะครับ มีให้เลือกหลายโปรเลยครับ โอเค หลังจากเช่าเครื่องมาแล้วนะครับ เข้าไปดูที่เครื่องของเรานะครับ โดยในเว็บไซต์นะครับ สามารถ reboot ปิดเครื่องบังคับ reboot หรือว่าจะควบคุมผ่านเว็บไซต์ได้เลยนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นรายละเอียดของเครื่องต่างๆนะครับ status ว่าเครื่องทำงานอยู่หรือเปล่านะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะลองรีโมทเข้าเครื่องดูนะครับ Address username โอเค เดี๋ยวลองรีโมทเข้าไปดูครับ username password โอเคครับ โอเค ได้เครื่องเซิร์ฟเวอร์แล้วนะครับ นี่เดี๋ยวเราจะมาสอนการ setup ตั้งแต่ได้เครื่องมาเลยนะครับ โดยหลักๆ โปรแกรมที่จะใช้ก็จะมีอยู่ไม่กี่ตัวนะครับ เดี๋ยวผมติดตั้งสักครู่ โดยโปรแกรมแรกนะครับก็จะเป็น Visual Studio ครับ แล้วก็ XAMPP ครับ แล้วก็เป็นตัว SQL นะครับ แล้วก็แนะนำให้ลง Git ไว้ด้วยนะครับ Git โอเค ตามนี้เลยนะครับ ใช้โปรแกรมทั้งหมด 4 ตัวนะครับ เดี๋ยวผมติดตั้งสักครู่ครับ โอเคครับ หลังจากเราโหลดโปรแกรมมา 3 ตัวนี้มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราเข้าไปที่ตัวนี้ก่อนครับ แล้วเราเปิด 2 ตัวแรกไว้เลยครับ แล้วเข้าไปที่โปรแกรม SQL ครับ กด create new ครับ กด open เลยครับ โอเค นี่ได้หน้าตาของโปรแกรม SQL มาแล้วนะครับ เป็นหน้าตาประมาณนี้ เสร็จแล้วให้เราสร้างโฟลเดอร์นะครับสำหรับเซิร์ฟเวอร์ของเรานะครับ โดยใช้ชื่อว่าอะไรก็ได้นะครับ ผมจะตั้งว่า Xver Cloud นี่ครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เข้าไปโหลด FX Server ของ FiveM ก่อนนะครับพิมพ์ไปว่า artifact FiveM นะครับตามนี้เลย เข้าไปครับ จะดาวน์โหลดเป็นตัว recommend หรือว่าจะเป็นตัวล่าสุดก็ได้นะครับ ผมจะโหลดตัวล่าสุดไว้ โอเคครับ หลังจากโหลดมาเสร็จแล้วนะครับ ให้เราแตกไฟล์เลยครับ โอเคครับ หลังจากแตกไฟล์เสร็จแล้วนะครับ ให้เราเข้าไปข้างในครับ Copy ทั้งหมดมาไว้ในโฟลเดอร์เซิร์ฟเวอร์ที่เราสร้างไว้ตอนแรกนะครับ โอเค จะได้หน้าตาประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วให้เข้าไปที่ cfx server data ครับ เข้าไปเลย ถ้าเราลงตัว Git แบบที่ผมแนะนำไปทางตอนต้นคลิป เราก็สามารถ Copy ลิงก์มาได้เลยนะครับ แล้วเราก็ git clone ได้เลยครับ cmd git clone แล้วก็วางลิงก์ที่เรา ก๊อปมาเมื่อกี้ลงไปนะครับ โอเคครับจะได้ตัวนี้มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปเข้าไปใน local เลยครับ เสร็จแล้วเราจะโหลด EX Extended นะครับ ต่อไป ให้ search ว่า EX Legacy นะครับ ผมจะลงเป็นตัวเวอร์ชันล่าสุดเลยนะครับ ให้ดู ก็เหมือนเดิมครับ git clone มาได้เลย เวอร์ชันล่าสุดจะเป็น 1.10.7 นะครับ แล้วก็ git clone ไว้ได้เลย git clone รอสักครู่นะครับ ไฟล์มันใหญ่ โอเคเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะได้ตัว ESX core มา ให้เรา copy folder core นะครับ มาวางข้างนอกตรงนี้ครับ แล้วก็เข้าไปใน SQL นะครับ ให้เรากด edit ไว้ แล้ว copy ทั้งหมดมานะครับ แล้วกลับมาที่โปรแกรม SQL ของเรานะครับ ให้เรา สร้าง database นะครับ สร้างชื่ออะไรก็ได้นะครับ ในที่นี้ผมจะตั้งว่า create new database นะครับ ผมจะตั้งว่า Xver Cloud แล้วกันปึ๊บแล้วไปตรงช่อง query ครับ วางที่เรา copy มาเมื่อกี้นะครับ แล้วกด run ได้เลยครับ สักครู่นะครับ มันกำลังรัน โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรา refresh หนึ่งทีครับ เราลองมาเช็คดูโอเค database มาแล้วนะครับ นี่พับเก็บไปก่อน ทีนี้กลับมาที่โฟลเดอร์นี้นะครับ โฟลเดอร์ ESX core ให้เรา copy server.cfg มานะครับ มาวางในตรงที่เดียวกับ resource อย่างนี้ครับ โอเค เสร็จแล้วกลับเข้าไปใน ESX core นะครับ ลบตัวนี้ทิ้งไปได้เลย แล้วต่อไปเราจะมาดูที่ตัว core กันนะครับ ตัว core นี่เราจะไม่ใช้ตัวนี้นะครับ multi character ลบทิ้งได้เลย แต่แล้วเราต้องไปโหลดตัว SQL เพิ่มครับ ในที่นี้ผมจะแนะนำเป็น OX นะครับ OX MySQL โหลดมาได้เลยครับเวอร์ชันล่าสุดเลย แตกไฟล์เลยครับ แล้วเราก็ Copy มาวางไว้ในตัว core ของเราได้เลยปึ๊บ นี้ต่อไปเราจะมาแก้ Extended นะครับ เพราะว่าตัว Extended เวอร์ชันใหม่นะครับ มันจะเก็บ license ของผู้เล่นนะครับ เป็น license ของ Rockstar ครับ เราจะแก้เป็นให้มันเก็บเลข Steam นะครับ แก้ก็ง่ายๆเลยครับ เปิด Extended ขึ้นมาใน Visual Code นะครับ แล้วค้นหาคำว่า license ครับ แล้วก็เลื่อนลงไปสักนิดนึง จะเจอตรงนี้ครับ เราแก้เป็น Steam นะครับ แล้วก็ลบตรงนี้ออกให้มัน return เลข Steam เรากลับไปได้เลย แล้วก็ตรงนี้ต่อครับ ให้แก้เป็น Steam ครับ โอเค เรียบร้อย ต่อไปเราไปดูที่ server.cfg นะครับ ตรงนี้ก็สามารถใส่ IP ใส่พอร์ตได้เลยนะครับ ถ้าเราใส่ 0.0.0 ไปมันก็จะเป็น IP ของเครื่องเซิร์ฟเราเลย ส่วนพอร์ต default ก็จะเป็น 30120 นะครับ เราจะตั้งว่าอะไรก็ได้นะครับ ตรงนี้ โอเค ตรงนี้ก็คือชื่อเซิร์ฟเวอร์ของเราครับ ผมก็จะลองแก้เป็น Xver Cloud Set Server นะครับ ต่อไป set Steam Web API นะครับ Steam Set API ให้เราเข้าไปในเบราว์เซอร์นะครับ ค้นหาคำว่า Steam API ครับ เข้าไป กดปุ๊บ ล็อกอินอะไรให้เรียบร้อยนะครับ เราก็จะได้ Key API มาเลยนะครับ ทีนี้ แล้วก็คีย์มาใส่ครับ ผู้ผมหา โอเค ใส่ตรงนี้ ต่อไปจะเป็น Server License Key นะครับ ให้เราเข้าไปที่ FiveM Key Master นะครับ เข้าไปล็อกอินอะไรให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็จะได้หน้านี้มาให้เรากด New Server ไปนะครับ แล้วก็ตั้งชื่อเลยครับ Domain Name Xver Cloud กด Generate ปุ๊บ โอเค Copy Key มาครับ เอา key มาวางปุ๊บ เรียบร้อย ต่อไปตรง SQL นะครับ ให้เราเขียนตามผมเลยนะครับ MySQL user เท่ากับ root host เท่ากับ local host port ถ้าเป็น default ของ SQL จะเป็น 3306 นะครับ ต่อไปก็เป็น database เท่ากับ อันนี้ให้เราไปดูนะครับ ว่าเราตั้งชื่อในนี้ว่าอะไรนะครับของผมจะเป็น Xver Cloud ก็ database เท่ากับ Xver Cloud ครับ พิมพ์ตามผมเลยนะครับ UTF 8 MBC โอเค เรียบร้อยนะครับ กด save หนึ่งครั้ง เรียบร้อยครับ ต่อไปเราไปลองรันเซิร์ฟเวอร์กันเลยนะครับ มาที่หน้าแรกของโฟลเดอร์เรานะครับ กดตัวนี้ครับ fx server run anyway รอสักครู่ครับ โอเคมันก็จะเด้งหน้า TxAdmin ขึ้นมานะครับ ให้เรากด link account นะครับ โอเคใส่ Discord ID นะครับ แล้วก็ backup password นะครับ ตั้งว่าอะไรก็ได้นะครับเผื่อวันไหน TxAdmin มีปัญหาเข้าไม่ได้อะไรเงี้ย เราต้องใช้ตัว backup password ในการเข้า register ไปครับ เดี๋ยวจะได้หน้าต่าง dashboard ของ TxAdmin มานะครับ ให้เรากดตรงนี้ครับ go to setup page กด next ครับ ตั้งชื่อเซิร์ฟเวอร์ครับ next อันนี้ให้เลือกเป็น existing server data นะครับ เสร็จแล้วกลับไปที่โฟลเดอร์ของเราครับโฟลเดอร์ server เข้าไปที่ select server data นะครับ copy path ของโฟลเดอร์มานะครับ มาวางตรงนี้ กด next กด save ครับ กด run เลย โอเค ตอนเรารันเซิร์ฟครั้งแรกนะครับ มันต้องติดตั้งแพ็กเกจก็ต้องรอแป๊บหนึ่งครับ แต่นี้ของผมน่าจะติดตั้งไว้เรียบร้อยแล้ว ก็รีเซิร์ฟเวอร์หนึ่งทียังติดตั้งอยู่แฮะ โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรารีเซิร์ฟเวอร์หนึ่งครั้งครับ เดี๋ยวให้มันติดตั้งแพ็กเกจแป๊บหนึ่ง โอเคครับ ตอนนี้ก็ติดตั้งแพ็กเกจเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้เรา restart เซิร์ฟเวอร์อีกหนึ่งครั้งครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะลองไปเข้าใน FiveM ดูนะครับ ในตัวเว็บไซต์จะมีระบบ backup ข้อมูลด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับ โดยเสียค่าบริการต่อชั่วโมงนะครับ หรือว่าคิดเป็น 0.0025 บาทต่อกิกะไบต์นะครับ ถ้าเป็นรายเดือนจะคิด 1.8 บาทต่อกิกะไบต์นะครับ สามารถ backup ข้อมูลได้ด้วย เดี๋ยวเราลองเข้าใน FiveM ดูนะครับ เราก็ลอง connect ผ่าน IP ได้เลย โอเค เหมือนเราต้องไปเปิดพอร์ตก่อนนะครับ ง่ายๆก็คือปิด firewall นะครับ Firewall No Defender Firewall นะครับ โอเค มาตรงนี้นะครับ กดปิด กดปิด ปึ๊บ โอเค restart server หนึ่งครั้งครับ โอเค เดี๋ยวลองเข้าดูอีกทีนะครับ 8 connect โอเค ได้แล้ว อ๋อ ESX requirement OneSync Infinity นะครับ ก็คือ ESX จะต้อง Legacy version ใหม่จะต้องใช้ OneSync Infinity นะครับ ให้เรามาที่หน้า TechAdmin แล้วนะครับ กด Setting นะครับ มาตรงที่ FX Server นะครับ OneSync ให้เลือกเป็น on นะครับ กด Save ครับ แล้ว Restart Server หนึ่งรอบครับ โอเคครับ เดี๋ยวลองเข้าใหม่ดู F8 connect โอเค แล้วก็เข้ามาสร้างตัวได้เลย โอเค เรียบร้อยครับ เท่านี้เราก็ได้เซิร์ฟเวอร์ FiveM ของตัวเองแล้วนะครับ อย่าลืม Xver Cloud นะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใน description นะครับ โดยจะมีโค้ดส่วนลดให้สมาชิกใหม่นะครับ เป็นจำนวน 150 บาทนะครับ ขอบคุณมากครับ